สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมา ทาครีมนี่นะคะ นี่เลยทาครีมนี่นะคะ คือครีม เจ ไอ บูโบนะคะ ใช่ไหม เจ ไอ บูโบใช่ไหม นี่นะคะเราจะมาทาเราจะมาทา เราจะมาทาสองเราจะมาทาอันนี้นะคะ นี่นะแบบนี้นะอันเนี้ย สองอันเนี้ยเนี่ยเนี่ย เราจะมาทากันนะคะทุกคนแล้วก็วันนี้เราเรามีคำตอบคอมเมนต์นะคะนี่นะเลยประมาณนี้นะคะทุกคน เปิดให้ดูค่ะ ลักษณะนะคะก็จะเป็นผ่าแบบนี้ นี่จะไปใส่ให้ดู อืมนี่แบบนี้นะ นี่เดี๋ยวจะมาทาให้ดูค่ะหนึ่ง สองสาม สี่ห้า ก็หกแล้วก็เจ็ดแล้วก็แปดเก้าแล้วก็สิบแล้วก็สิบเอ็ด อืมโอเคเดี๋ยวเราจะมาทาให้ดูนะคะ มาตอนนี้เราได้แล้วนะคะ การที่เราจะมาทา คือ เราไม่ได้ทาทุกวันนะคะเราทาเฉพาะวันมันเสาร์วันอาทิตย์วันอังคารนะคะ ก็ประมาณนั้นแหละ คือนี่เราหน้าเราไม่ได้ดำนะ คือมันบอกจริงๆอ่ะ อุ๊ย ขอโทษนะคะผิดเด้อ ละลายละอาย นี่จ้าครีมหอยทากไอบูโบ ตอนที่เราทาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราขอ อุ้ย กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ มาเดี๋ยวเรามาทาแข่งต่อ เปิดฝาออกมา มีนี่เลยเดี๋ยวเรามาทาให้ดูคือ คือโอ้ หนาเด็กเถอะนะ มาจ้า นี่เราทาสองสองอย่างนี้นะเห็นไหม เราจะมาทากันค่ะ
ค่ะใครที่ชอบเดินทางต่างจังหวัดนะคะวันนี้สุขสกินนะคะก็จัดให้เป็นแบบพกพาคุณผู้ชมค่ะยี่สิบ กรัมนะ
นี่แบบนี้นะคะ
สบู่อย่างเดียวคือยี่สิบก้อนสบู่อย่างเดียวยี่สิบก้อนจริงๆคุ้มแล้วแต่วันนี้
คือ
ที่
คือเจลเนี่ยค่ะมันมันกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
นะขึ้นข้อมาสวยมากเลยนี่คือกำไลข้อมือปี่เซียะมงคลปี่เซียะรับทรัพย์กินอย่างเดียวผู้ชายหมดดวงตกก็ขอให้ดวงขึ้น
โอเคแล้วค่ะทุกคนตัวเราก็ทำเสร็จแล้ว
อันนี้คือเคล็ดลับสายมูของต้องนะคะ
งั้นเดี๋ยวเราทำเสร็จแล้ว งั้นวันนี้เราทำสองอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะนี่กับนี้นะคะเราทำเสร็จ
เป็นประจำ
นะคะแล้วเราก็ขอลาก่อนนะคะบ๊ายบาย
แต่วันนี้ไม่ต้องจ่ายเพราะขอกี่ครั้งไม่เคยให้แต่ครั้งนี้ขออนุญาตแถมให้